สาเหตุของการเสือกมี 5 ข้อ กลุ่มแรกก่อน เขาเรียกว่าเสือกบริสุทธิ์ เกิดมาเสือกเลย คืออยากรู้เรื่องคนอื่น โดยที่พอรู้แล้วเราจะฟินแล้วนอนหลับ คนพวกนี้ไม่มีปัญหาอะไรกับใครหรอก เขาแค่อยากรู้เพื่อเติมเต็มความต้องการของตัวเอง พวกนี้ผมเลยจัดว่าอันนี้เสือกบริสุทธิ์
ค่ะ
แต่มันจะมีพวกเสือกเพราะว่าซาดิสชอบเห็นความเจ็บปวดของผู้อื่น เมื่อพอกูมีข้อมูลมีอำนาจในการถือข้อมูลไว้เอาไปทำร้ายคนนู้นคนนี้ อันนี้คือซาดิซึมสภาวะทางจิตนะ แล้วก็กลัวการตกเทรนด์กูกลัวการตกข่าวว่ากูจะต้องรู้ มันไม่ได้เลยถ้าไม่รู้ก็ข้อต่อมาครับ ชีวิตคุณไม่มีอะไรน่าสนใจ คุณเลยต้องเสือกเรื่องคนอื่น เพราะว่าชีวิตคนอื่นน่าสนใจมากกว่า ชีวิตกูมันไม่มีอะไรให้พูดอะ คุณนำข้อมูลนี้มาเป็นอำนาจต่อรอง เพื่อคุณจะได้อ่ะมึงอยากคุยกับกูใช่ไหมหรือในที่ทำงานไม่มีใครคุยด้วย กูมีข้อมูลเรื่องนี้มึงจะได้มาคุยกับกูตอนเที่ยง กูจะได้มีเพื่อน ทั้งหมดนี้คือสาเหตุเบื้องหลังทางด้านจิตวิทยาสำหรับคนเสือก